ในทุกๆเดือนกลุ่มสร้างพลเมืองคุณภาพ นำโดยคุณต้น สุชาติ ชวางกูร จะไปเยี่ยมทหารผู้ได้รับบาดเจ็บ ทั้งที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และโรงพยาบาลทหารผ่านศึก เป็นการให้ทั้งความสุขและกำลังใจให้กับเหล่าทหาร
เราให้กำลังใจครับเป็นส่วนใหญ่เรื่องปัจจัยเนี่ยมันเป็นน้อย ที่เราให้มันไม่ได้เยอะเหมือนกับพวกที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีกำลังทุนทรัพย์ที่แบบเขาจะมาเยี่ยมแบบวันเกิดใช่ไหมปีใหม่ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราให้ขวัญกำลังใจอยู่อย่างต่อเนื่องทีนี้การ ความเจ็บป่วยเนี่ย คนเหล่านี้เขาอยู่ในโรงพยาบาลซึ่ง ดูแลเขาเป็นอย่างดี แต่ว่าในด้านจิตใจเนี่ย โรงพยาบาลแล้วกองทัพไม่สามารถจะทำได้ มันต้องคนป่วยเนี่ยมันต้องมีคนที่ให้กำลังใจพูดคุยเรามาทำเราไม่ได้คิดว่าเรามาทำบุญ เราคิดว่าสิ่งที่เรามาทำคือเรากำลังตอบแทนบุญคุณ
หากย้อนกลับไปเมื่อปี 2553 เหตุการณ์ความไม่สงบทาง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้ทหารหลายร้อยนายบาดเจ็บ พิการและเสียชีวิต จากเหตุการณ์วันนั้นทำให้คุณต้น สุชาติ ชวางกูร เกิดแรงบันดาลใจ เป็นจิตอาสาเพื่อมอบขวัญกำลังใจให้แก่ผู้กล้า
มันต่างกันกับการที่คุณคิดว่าคุณกำลังไปสร้างบุญสร้างบารมี เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นทุกวันแต่ว่าแล้วคนที่ทำให้มันสงบเขาก็ต้องสละชีวิต สละความสุข สละร่างกายของเขาอะเพื่อให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ได้ อย่าง ปกติคือเราก็ตื่นเช้ามาเราอยากจะกินข้าวเราก็กิน อยากจะไปโรงเรียนเราก็ไป
แม้ปีนี้เราจะอยู่ในความโศกเศร้าจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แต่กิจกรรมยังคงดำเนินต่อไปในรูปแบบการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
เราจะโฟกัสอยู่ที่เพลงพระราชนิพนธ์ แล้วก็เพลงที่ เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่าน ที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านได้ พระราชทาน แก่ประชาชนชาวไทยมาตลอด 70 ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์มาผมว่ามันก็เป็นโอกาสเดียวในชีวิตนะเนาะ
อย่างที่คุณต้น สุชาติ ชวางกูรกล่าวว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ สงบได้เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งที่สละทั้งความสุขส่วนตัวหรือแม้แต่ชีวิต ให้เราได้มีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีอันตราย เมื่อเรารู้อย่างนี้ได้ เราควรหันกลับมาดูพวกเขา และสละเวลาของตัวเองสักเล็กน้อย เพื่อส่งมอบความสุขให้กันต่อไป นฤดม ต่อเทียนชัย รายงาน